สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านเพื่อนพนักงานการไฟฟ้านครหลวง ที่เคยทำงานด้วยกันมานะคะ ข้าพเจ้านางสาวนงลักษณ์บุญเกิดค่ะ จะเข้างานเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าปีมาแล้วค่ะ เมื่อก่อนไฟฟ้าจะเป็นฝ่ายบจ.บริการจำหน่ายค่ะ คือจะคุมเกี่ยวกับอปทุกเขตเลยค่ะ เมื่อก่อนจะไม่ได้แยกทุกเขตอย่างในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันจะแยกอยู่ตามเขต แต่เมื่อก่อนจะอยู่รวมกันที่วัดเลียบทั้งหมดเลยค่ะ จะออกสำรวจเกี่ยวกับสายอากาศ แต่เมื่อก่อนจะเรียกสายป้อน สายอากาศก็คือจะทำแต่สายอากาศเป็นสายเข้าบ้าน แต่ถ้าเป็นสายป้อนเนี่ยจะเป็นสายแนวแต่ละ substation เลยค่ะ เมื่อก่อนที่เข้างานจะไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะใช้กระดาษไข คือก็จะออกสำรวจ อุปกรณ์ก็จะมีไม่มากค่ะ มีแค่ล้อวัดระยะ แล้วก็กล้อง กล้องที่แบบว่าจะเป็นมุมฉาก เราจะต้อง จัดตำแหน่งเอาเอง ดูเอาเองค่ะ แล้วก็จะใช้ความสามารถเฉพาะตัว พอกลับมาเราก็จะเอามาลงในกระดาษไข ถ้าตรงไหนผิดเราก็จะใช้มีดโกนขูดค่ะถ้าสมัยก่อนก็คือจะลำบากค่ะ เพราะว่ากระดาษไขเนี่ยมันจะจำกัดใช่ไหมคะ ว่าลงได้แค่จำนวนไม่มาก แล้วมันก็จะต้องต่อเป็นระวางระวาง เวลาทำก็จะต้องมีห้องอยู่ห้องหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ไปนั่งต่อแผนที่กัน เพื่อเพื่อจะได้ให้ได้ทั้งถนน แต่ปัจจุบันอะพอในคอมนี่ก็สามารถย่อขยายได้ค่ะ ทำให้เราสะดวกขึ้นในการพิมพ์แผนที่ค่ะ ก่อนก็จะมีการอบรมค่ะ แล้วบริษัทจะจัดอบรม เราก็จะใช้ระยะเวลาในการศึกษาและทำงาน แล้วก็ปรับข้อมูลอยู่นานค่ะ กว่าจะเข้ากับ การทำงานของเราได้ค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ ผ่านมาเกือบ สามสิบ ปีก็โอเคแล้วค่ะ ทุกอย่างลงตัวแล้วค่ะ โดยมากการถ่ายทอดความรู้ก่อนเกษียณครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับแผนที่กระดาษ ข้อมูลเสาไฟฟ้าคอนกรีต ข้อมูลคอนเสา อุปกรณ์ประกอบเสา สายไฟ ข้อมูลสายไฟฟ้า ข้อมูลหม้อแปลง ข้อมูลไฟฟ้าสาธารณะ และข้อมูลอุปกรณ์ไฟฟ้าสาธารณะ รวมทั้งข้อมูลเครื่องวัดไฟฟ้าค่ะ สายป้อนก็คือสายไฟฟ้าที่เราจ่ายไฟแต่ละคู่สายคือเราจะจ่ายไปที่ไหนบ้างอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เราทราบรายละเอียดว่าจากสายนี้คู่นี้ไปถึงไหน โดยมากเบอร์สวิตช์หรือเบอร์ข้อมูลต่างๆเนี่ยจะได้จากเอ่อคอฟอคอฟอจะให้เลขเบอร์สวิตช์มานะคะ ซึ่งโดยมากไอ้สายป้อนเนี่ยเราจะใช้ตัว sub ที่แบบว่าอยู่ที่เหนือเป็นหลักค่ะ สมมติมหาสวรรค์กับตากสินอะไรอยู่ก่อนเราก็จะเอาขึ้นข้างบน แล้วก็ตามด้วยสถานีย่อยถัดมาค่ะ เราใช้ที่เหนือเป็นหลักค่ะ เพื่อเพื่อจะได้สะดวกในการที่เราเราดูปุ๊บเราก็จะได้ทราบว่าเอออันนี้อยู่ก่อน sub นี้อยู่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากสายป้อนมาถึงเตอร์นะคะ พอจากแรงกลางมาสู่แรงต่ำก็จะเป็นมิเตอร์จ่ายไฟแต่ละบ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านเราก็จะเช็คเตอร์เนี่ยมันจะ run เลขกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นบ้านทั่วไป มันก็จะสลับกันหน่อย เราก็จะต้องไปเดินไล่ว่า เอ่อมิเตอร์ลูกนี้เข้าบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะต้องดูเฟสให้ด้วย เพื่อว่าสะดวกในการที่ห้องเวรแก้ไฟเวลามีอะไรขัดข้องอ่ะเขาจะได้ ดูง่ายขึ้นนะคะ การทำงาน ที่ผ่านมาที่แบบว่าประสบความสำเร็จได้ก็จากพี่ๆน้องๆ แล้วก็ ผู้บังคับบัญชาทุกท่านที่แบบว่าให้ความช่วยเหลือ มีอะไรก็ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ แม้แต่การถ่ายทอดความรู้ครั้งนี้ก็ได้ได้ความ ร่วมมือจากทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารบท แล้วก็น้องๆ ทุกทุกท่านที่ช่วย ผู้ใดมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาช่วยเหลือในด้านนั้นทำให้สำเร็จมาเป็นถ่ายทอดความรู้วันนี้ได้โดยไม่ติดขัดค่ะ แล้วทำให้สะดวกสมบูรณ์หมด ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ขอบคุณทุกความรักและความเอ็นดู ขอบคุณจริงๆค่ะ